จะเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันไม่น้อยค่ะ กรณีที่ตัวแทนของฝ่ายไทย เดินทางไปรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชน ต่อคณะกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ มีความเห็นออกมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่า ผลการรายงานดูแล้วเป็นที่น่าพอใจ แต่ก่อนหน้านี้ผู้สังเกตการณ์บางคนตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายไทยตอบคำถามหลาย ๆ ข้อไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของมาตรา 44 นะคะ แต่ผลการรายงานทั้งหมดก็จะต้องรอผลที่ออกมาจากทาง UN ในวันศุกร์หน้า คุณอุรชัยสอนแก้วรายงานค่ะ
Anti-migrant sentiment in many places around the world. We have also endeavored to
อีกหนึ่งสัปดาห์จึงจะรู้ ว่า สถานการณ์สิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ICCPR ที่ตัวแทนรัฐบาลไทยไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ UN ที่ส วิตเซอร์แลนด์
Above the age of 17.
จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ ภายหลังไทยส่งรายงานชี้แจงล่วงหน้าก่อนจะเดินทางไปชี้แจงด้วยตัวเองเมื่อวันจันทร์และอังคาร
To further enhance the efficiency.
ท่ามกลางคำถามด้าน สิทธิมนุษยชนหลายด้านที่ผู้สังเกตการระบุว่าตัวแทนไทยไม่สามารถตอบได้หลายข้อ
We are even
In particular, Article 44 of the Interim Constitution.
ตรงข้ามกับนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแถลงยืนยันภารกิจนี้ประสบความสำเร็จ
ให้พวกเรารับรู้ว่า
และตำหนิสื่อมวลชนบางสำนักที่รายงานข่าวว่าการชี้แจง ICCPR ของไทยล้มเหลว
ทำไมเราถึงได้รับการชื่นชม นะเพราะว่าเราวางไพ่ทุกใบอยู่บนโต๊ะและสามารถอธิบาย นะไพ่แต่ละใบได้ว่าเป็นอย่างไร จนได้รับความรู้สึกพอใจนะจากกรรมการทั้ง 18 ท่านนะชื่นชม ซึ่ง แปลกมากเหมือนกันว่า สื่อไทยบางฉบับไปลงออกไปในอีกแนวหนึ่งว่า ไป คณะผู้แทนไทยประสบความล้มเหลวหรือไม่สำเร็จหรืออะไรค่อนข้างจะมีอคติมากในแง่ของการ ให้ข่าวหรือออกข่าวหรือเปลือข่าวในขณะที่ตัวจริงเสียงจริงคือกรรมการ 18 ท่านเนี่ยพอใจ
เป็นไปได้ว่าข้อสรุปของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเกิดขึ้นภายหลังไทยชี้แจงครั้งสุดท้ายเป็นลายลักษณ์อักษร แต่นั่นก็เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายหลังการตอบข้อซักถามเพราะบรรยากาศที่ถูกเปิดเผยผ่านตัวแทนองค์กรอิสระที่ไปร่วมงานระบุชัดว่าตัวแทนรัฐบาลไทยไม่สามารถชี้แจงในหลายประเด็นสอดคล้องกับความคิดเห็นของผู้สังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนที่ยืนยันเนื้อหาเดียวกัน
แต่สิ่งที่ถูกแย้งกลับมาโดยสมาชิกของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน UN ก็คือว่าที่ตอบนั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริงบ้าง หรือตอบไม่ตรงคำถามบ้างนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นข้อที่ถูกวิจารณ์อยู่ แต่ไทยนั้นยังมีโอกาส เพราะว่าหลังจากที่ เสร็จสิ้นกระบวนการถามตอบสดในวันที่ 13 และ 14 มีนาคมนี้นะครับ ถัดไปเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่เป็นการตอบข้อเขียนก็คือทางคณะผู้แทนของ คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ จะทำข้อเขียนสรุปคำถามมา แล้วทางฝ่ายไทยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตอบเป็นข้อเขียนได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ช่วงเวลาก่อนและหลังงานชี้แจง ICCPR ถูกหยิบยกเป็นช่วงเวลาทองของนักสิทธิมนุษยชนหลายองค์กร เมื่อท่าทีของรัฐบาลก่อนหน้าการชี้แจง ปรากฏให้เห็นความพยายามผ่อนคลายบรรยากาศ ทั้งการให้ DSI หรือคดีการหายตัวไปของนายสมชายนีละไพจิตรทนายความและนักสิทธิมนุษยชน และให้รับคดีการหายตัวไปของนายพรจีรักจงเจริญ หรือบิลลี่เป็นคดีพิเศษ เช่นเดียวกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มีมติให้สัตยาบันรับรองอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญโดยถูกบังคับ ขาดแต่เพียงขั้นตอนการลงนามของรัฐบาลก่อนเสนอ UN เท่านั้น ภายหลังการชี้แจง ICCPR Amnesty International หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนเคลื่อนไหวเป็นองค์กรแรก เสนอรายงานข้อเสนอแนะรัฐบาลไทยถึง UN สาระสำคัญคือการให้ยกเลิกมาตรา 44 ยกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับที่ 3/2558 และคำสั่งอื่นที่จำกัดเสรีภาพแสดงออกการชุมนุมอย่างสงบ และคำสั่งที่อาจทำให้เจ้าหน้าที่รัฐลอยนวลพ้นผิด หากละเมิดสิทธิมนุษยชนระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และเสนอเพิ่มเติมในรายงานฉบับเต็ม มีเนื้อหาครอบคลุมหลักการสิทธิมนุษยชนในหลายประเด็น อุรชัย สอนแก้ว ThaiPBS รายงาน